สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันแบบเจาะลึกนะครับ เรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาล่าสุดเลย คือ ภาพรวมตอนนี้เนี่ยการปะทะกันซึ่งหน้าดูเหมือนจะเบาลงไปเยอะ หลังมีข้อตกลงหยุดยิงกันไป
ค่ะ แต่เหมือนจะไปสู้กันในมิติอื่นแทนนะคะ
ใช่ครับ ไปเน้นเรื่องการทูตแล้วก็เรื่องสงครามข้อมูลข่าวสาร หรือ IO ที่เราได้ยินกันบ่อย
อ๋อ ปฏิบัติการข่าวสารที่แต่ละฝ่ายก็พยายามจะนำเสนอข้อมูลในมุมของตัวเองให้ได้เปรียบที่สุด
ๆ ถูกต้องครับ อย่างการพาผู้สังเกตการณ์ลงพื้นที่อะไรแบบนี้ วันนี้เราเลยจะมาลองสกัดข้อมูลสำคัญสำคัญจากหลาย ๆ แหล่งที่เรามีกัน ทั้งมุมทหาร มุมการเมืองระหว่างประเทศ เพื่อให้เข้าใจภาพรวมมากขึ้น
ค่ะ ก็น่าสนใจค่ะว่าจริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
คำถามหลัก ๆ ที่เราจะคุยกันก็คือ ไอ้พื้นที่ปะทะเนี่ย ความสำคัญทางยุทธศาสตร์จริง ๆ มันคืออะไร แล้วการได้เปรียบเสียเปรียบในพื้นที่ตรงนั้น มันส่งผลต่ออำนาจต่อรองบนโต๊ะเจรจายังไงบ้าง แล้วมองไปข้างหน้าเนี่ย สถานการณ์จะเป็นยังไงต่อ
ค่ะ เริ่มตรงไหนก่อนดีคะ
เอาจุดที่คนสนใจเยอะๆก่อนเลยครับ ปราสาทตาควายที่มีข่าวว่าทพ2ยอมรับว่าเรายังคุมไม่ได้เบ็ดเสร็จ
อ๋อค่ะ
เพราะว่ากัมพูชาเขาอยู่บนที่สูงกว่า คือเนิน 350 อันนี้ก็เลยมีคนกังวลว่า เอ๊ะ หรือนี่จะเป็นสัญญาณว่าเรากำลังเสียดินแดนหรือเปล่า
อืเข้าใจความกังวลนั้นเลยค่ะ แต่ว่าต้องมองเป็นเรื่องยุทธวิธีภาคพื้นดินก่อนนะคะ คือตัวปราสาทเองเนี่ยอาจจะไม่ใช่จุดยุทธศาสตร์หลักที่สุด แต่พื้นที่รอบๆ โดยเฉพาะเนิน 350 ที่ว่าเนี่ยอันนี้สำคัญ
ครับ
การที่กัมพูชาสามารถเข้าไปควบคุมเนิน 350 ได้ก่อนหยุดยิงเนี่ย มันก็ทำให้เขาได้เปรียบในการดูแลตัวปราสาทตาควายในห้วงเวลานั้นนะคะ
อ๋อ เป็นความได้เปรียบเฉพาะหน้า
ใช่ค่ะ เป็นการชิงความได้เปรียบเพื่อสร้างอำนาจต่อรองมากกว่าค่ะ เวลาไปคุยกันบนโต๊ะเจรจา ไม่ได้แปลว่าเราเสียดินแดนถาวรไปเลยนะคะ อย่าลืมว่าเรายังมีกรอบ MOU ปี 2543 ค้ำอยู่
ครับครับ MOU 43 ที่เป็นแนวทางจัดการพื้นที่ที่เรายังตกลงกันไม่ได้
ว่าการปฏิบัติการในพื้นที่แบบนั้นมันมีข้อจำกัดเยอะ ทั้งภูมิประเทศเองแล้วก็เรื่องทุ่นระเบิดที่ทางกัมพูชาวางไว้เยอะมาก
อืม ทำให้การใช้กำลังเต็มที่ของเราทำได้ยาก
ใช่ค่ะ มันเสี่ยงต่อการสูญเสียด้วย
เข้าใจแล้วครับ งั้นการคุมพื้นที่ก่อนหยุดยิง มันเป็นเรื่องแท็กติกเพื่อต่อรอง แล้วถ้ามองภาพรวมทั้งแนวชายแดนเลยล่ะครับ สถานการณ์เป็นยังไง เรามีจุดอื่นที่ได้เปรียบบ้างไหม อย่างตาเมือนหรือภูมะเขือ
มีค่ะ ถ้ามองภาพรวมจริง ๆ นะคะ หลายจุดเรายังคงความได้เปรียบทางยุทธวิธีอยู่ อย่างที่ยกตัวอย่างมา ภูมะเขือ
ครับ
ภูมะเขือเนี่ยสำคัญมากนะคะ ถึงแม้ว่าตัวปราสาทพระวิหารจะเป็นของกัมพูชาไปแล้วตามคำตัดสินศาลโลก
ใช่ครับ
แต่การที่เรายังคุมภูมะเขือ ซึ่งเป็นจุดสูงข่มเหนือพระวิหารไว้ได้เนี่ย มันมีผลมากเลยนะคะ ในการจำกัดหรือเฝ้าดูการเคลื่อนไหวของกำลังฝั่งกัมพูชาแถวนั้น
อ๋อ มันก็ซับซ้อนเหมือนกันนะครับ แต่ละจุดก็มี detail ต่างกันไป
ใช่ค่ะ ไม่ได้มีแค่จุดเดียว
มีอีกประเด็นที่คนสงสัยกันเยอะ คือทำไมยังมีข่าวการปะทะหรือการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอยู่เรื่อยๆ ทั้งที่ตกลงกันแล้ว อันนี้น่าคิดนะครับ
เรื่องนี้วิเคราะห์ได้หลักๆ 2 แนวทางนะคะ 1 คืออาจจะเป็นไปได้ว่าการคุมกำลังพลในพื้นที่ของฝั่งกัมพูชาเนี่ยระบบบังคับบัญชาอาจจะไม่ได้เด็ดขาดเท่ากับเรา คือเขาอาจจะมีทั้งทหารประจำการ แล้วก็มีกำลังลักษณะทหารบ้านทหารอาสาอะไรแบบนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย การควบคุมอาจจะไม่ทั่วถึง 100%
ครับ
2 ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเป็นการจงใจยั่วยุเป็นระยะระยะ
ยั่วยุเพื่ออะไรครับ
ก็อาจจะเพื่อสร้างประเด็นทางการเมืองภายในของเขาเอง หรือว่าปลุกกระแสชาตินิยมเพื่อรักษาฐานอำนาจอะไรแบบนี้ค่ะ โดยที่อาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องความสูญเสียกำลังพลมากเท่ากับมุมมองของเรา
อ๋อ เข้าใจได้ครับ ซึ่งทางไทยเราก็เน้นใช้ความระมัดระวัง ยึดหลักป้องกันตัวเองไป
ใช่ค่ะ เราปฏิบัติตามข้อตกลงเป็นหลัก
กลับมาที่เรื่อง IO ที่เราเกริ่นไว้ตอนต้นนิดหนึ่งครับ การที่แต่ละฝ่ายพยายามพาผู้สังเกตการลงพื้นที่เนี่ย ใครทำก่อนได้เปรียบไหมครับ
คือความเร็วมันก็อาจจะได้เปรียบในแง่การสร้างกระแสช่วงสั้นๆนะคะ แต่สิ่งสำคัญกว่าจริงๆ คือข้อเท็จจริง แล้วก็ความน่าเชื่อถือของข้อมูลนั้นๆ ค่ะ
ครับ
คือถ้าพาไปดูก่อนแต่ภาพที่ออกมาดันมีหลักฐานมัดตัวเอง เช่นเกิดมีภาพทหารถือทุ่นระเบิดในพื้นที่พิพาทหลุดออกมา แบบนี้ก็อาจจะกลายเป็นผลเสียมากกว่า
อืม จริงด้วยครับ
ค่ะ ฝ่ายไทยเราเลยจะเน้นการรวบรวมพยานหลักฐานให้มันรอบด้านชัดเจนที่สุด อย่างภาพถ่ายดาวเทียมหรือข้อมูลอื่น ๆ ที่มันพิสูจน์ได้ เพื่อเอาไปใช้ในเวทีเจรจาที่เป็นทางการอย่าง JBC มากกว่าค่ะ
ใช้ในระยะยาวว่างั้นนะครับ
ประมาณนั้นค่ะ
มีอีกเรื่องที่คนพูดถึงกันคือมีคลิปเสียงที่ฟังดูคล้ายๆ ภาษารัสเซียหรือสลาฟอะไรทำนองนี้ เลยมีคนเดาไปถึงเรื่องทหารรับจ้างหรือการเข้ามาของมหาอำนาจ อันนี้พอจะมีมูลไหมครับ
ความเป็นไปได้ที่จะมีแบบว่าที่ปรึกษาหรือผู้ฝึกสอนชาวต่างชาติเข้ามาเนี่ย อันนี้ก็มีความเป็นไปได้นะคะ อาจจะเป็นชาวยูเครนหรือรัสเซียก็ได้ เพราะว่ากัมพูชาเขาก็มีความสัมพันธ์แล้วก็เคยซื้ออาวุธจากทั้งสองประเทศนี้อยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าถึงขั้นว่าส่งกำลังรบเข้ามาช่วยโดยตรงเลย อันนี้น่าจะยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนขนาดนั้นนะคะ
แล้วเรื่องมหาอำนาจอื่น ๆ อย่างจีนสหรัฐนะครับ
อ๋อ การเข้ามาของมหาอำนาจในภูมิภาคนี้ก็เป็นเรื่องปกติค่ะ แต่ละประเทศเขาก็พยายามรักษาผลประโยชน์ ขยายอิทธิพลของตัวเองอยู่แล้ว ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ไทยเราต้องดำเนินนโยบายต่างประเทศอย่างระมัดระวัง แล้วก็รักษาสมดุลมาตลอดค่ะ
ครับผม แล้วประเด็นเรื่องทะเลล่ะครับ มีส่วนเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งทางบกไหมครับ
เรื่องทะเลเนี่ยแม้จะมีผลประโยชน์มหาศาล โดยเฉพาะพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลนะคะ แต่เราก็มีกรอบเจรจาตาม MOU ปี 2544 อยู่ ซึ่งเป็นเรื่องทะเลโดยเฉพาะเลย แล้วก็ยังไม่ได้ข้อสรุป
ครับ
ที่สำคัญคือ ศักยภาพทางเรือของเราเหนือกว่ากัมพูชาเยอะมาก แล้วเราก็ควบคุมเส้นทางเดินเรือสำคัญในอ่าวไทย อย่างเส้น 211 ได้ค่อนข้างสมบูรณ์
อืม
ทำให้การที่กัมพูชาจะมาใช้กำลังทางทะเลกับเราเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ
แสดงว่าความขัดแย้งทางบกที่เกิดขึ้นน่าจะมาจากเรื่องอื่นเป็นหลัก
ใช่ค่ะ น่าจะถูกขับเคลื่อนด้วยปัจจัยเรื่องชาตินิยม แล้วก็การเมืองภายในของกัมพูชาเป็นหลักมากกว่าค่ะ
ครับผม ทีนี้มีอะไรที่อยากจะเน้นย้ำเป็นพิเศษสำหรับสถานการณ์ตอนนี้ไหมครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้เลยนะคะ คืออยากให้คนไทยเรามีความเข้าใจที่ถูกต้อง แล้วก็ตรงกันให้มากที่สุด คือควรจะรับฟังข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐที่รับผิดชอบโดยตรงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรมสนธิสัญญาของกระทรวงการต่างประเทศ กรมแผนที่ทหาร หรือว่ากรมอุทกศาสตร์ของกองทัพเรือ
ครับ เพื่อให้มีข้อมูลที่น่าเชื่อถือ
ใช่ค่ะ เพื่อให้เรามีข้อมูลที่ถูกต้อง แล้วก็สร้างความเป็นเอกภาพในการที่เราจะไปเจรจาต่อรองรักษาผลประโยชน์ของชาติเราต่อไปค่ะ
ฟังดูแล้วสถานการณ์ชายแดนตอนนี้ซับซ้อนจริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องยิงกัน แต่เป็นทั้งเกมการทูตสงครามข้อมูลข่าวสารที่เข้มข้นมาก
ค่ะ มันหลายมิติมาก
ๆ การได้เปรียบในพื้นที่ก่อนหยุดยิงก็อย่างที่บอก คือเป็นแค่การสร้างไพ่บนโต๊ะเจรจา ยังไม่ได้ตัดสินแนวเขตแดนสุดท้าย ก็คงต้องติดตามการเจรจากันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยครับ
ๆ ถูกต้องค่ะ
สุดท้ายนี้มีประเด็นให้ลองคิดตามกันเล่น ๆ นะครับ การใช้ประวัติศาสตร์ ใช้ความรู้สึกชาตินิยมมาเป็นเครื่องมือในความขัดแย้งระหว่างประเทศเนี่ย โดยเฉพาะในยุคที่ข้อมูลข่าวสารโลกออนไลน์ มันกลายเป็นอีกสมรภูมิสำคัญแบบเนี้ยมันจะส่งผลกระทบในระยะยาวต่อไปยังไงบ้าง อันนี้น่าคิดนะครับ
ค่ะ น่าคิดมาก ๆ ค่ะ
เอาละครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากสำหรับการติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเรานะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ